คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเทปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณวรัญยูนะครับที่ช่วยสนับสนุนรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับผ่านการบริจาคนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะช่วยสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ วันนี้ตลาดก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ปรับตัวลงแรงนะครับเมื่อตอนเช้าผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มต้นวันด้วยความคาดหวังว่าวันนี้คงจะเกิด circuit breaker แน่ๆเลยนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วตลาดก็ถือว่าทนได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าในเชิงของเรื่องการข่าวนะผมอยากจะบอกว่าเรามีข่าวร้ายอยู่หนึ่งข่าวนะครับที่มันเหมือนกับเป็นการปิดความคาดหวังของเราอยู่หนึ่งเรื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซ็ตก็ปิดลบไป สิบเอ็ด จุดนะครับติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปิดที่ หนึ่งพัน กับ สามสิบห้า จุดก็จะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยก็ยังคงเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในกรอบนะครับที่เมื่อวานเราคุยกันนะครับเป็นกรอบที่รอข่าวใหม่ข่าวเซอร์ไพรส์มันถึงจะออกจากกรอบนี้นะครับโดยกรอบที่เรามองไว้นะครับในรอบนี้ก็คือ หนึ่งหนึ่งหกสี่ นะครับเป็นกรอบบนแล้วก็กรอบล่างอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ การปรับตัวลงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าจริงๆกลางๆนะครับเพราะว่าเอเชียเนี่ยจะติดลบกันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าอยู่แบบกลางๆค่อนไปทางด้านล่างนะครับ แต่ว่าในภาพของเซตจริงๆวันนี้ถือว่าโอเคนะจริงๆยืนบวกได้เกือบทั้งวันเลยนะครับแล้วก็เริ่มมาติดลบกันประมาณช่วงบ่ายสี่โมงเย็นก็อาจจะตีความได้ว่าเพื่อนๆก็ไม่กล้าจะห่อหุ้นนะครับหลังจากที่เตือนไว้หลายครั้งนะว่าการห่อหุ้นเอาแค่ว่าข้ามจากภาคเช้าไปภาคบ่ายก็เสี่ยงแล้วเพราะไม่รู้ว่าตลาดจะออกเกณฑ์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นการห่อหุ้นจากตอนเย็นข้ามไปตอนเช้าน่ะก็ยิ่งกลัวกันใหญ่เลยนะครับมันตอนเย็นสี่โมงก็เป็นภาพของการขายทำอะไรกันลงมานะครับก็เลยทำให้วันนี้ตลาดเรียกว่าม้วนมาปิดลบในที่สุดนะครับ คราวนี้ในเชิงของการข่าววันนี้นะครับมันจะมีอยู่สอง part นะครับ part หนึ่งคือในประเทศกับต่างประเทศนะครับเรามาในประเทศกันก่อนนะครับจริงๆข่าวในประเทศวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะว่าทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็พยายามที่จะเรียกว่าลดความร้อนแรงในด้านขาลงของตลาดนะครับมีการพูดคุยกันว่ากำลังพิจารณาในเรื่องของการปรับเกณฑ์ ceiling กับ floor ลงมาให้มันแคบลงนะครับคือตัวนี้ ceiling กับ floor เนี่ยก็คืออ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็มากังวลว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกว้างไปหรือเปล่าสำหรับภาวะตลาดแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยสมัยตอนนู้นน่ะตอนสมัยที่เศรษฐกิจเราแย่ๆตอนตลาดหุ้นต่ำกว่าพันจุดอะสมัยตอนสัก สามถึงสี่ร้อย จุดหลังจาก ผ่านวิกฤตรอบนั้นมาเนี่ยตอนนั้นตลาดหุ้นน่ะซื้อขายวันหนึ่งเนี่ยประมาณไม่เกิน สามพัน ล้านบาทนะถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับตอนนั้นตลาดหลักทรัพย์ก็เหมือนกับว่าอยากจะดึงให้คนน่ะกลับมาในตลาดหุ้นมากขึ้นอยากให้มาเก็งกำไรมากขึ้นสมัยนั้นน่ะก็มีการปรับนะครับ ceiling กับ floor ขึ้นมาถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะมีการขยายจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้ตลาดอ่ะมันดูมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นมีกรอบในการเล่นมากขึ้นก็เป็นการเหมือนกับดึงให้นักลงทุนนักเก็งกำไรเข้ามาในตลาดมากขึ้นอันนั้นคือเรื่องสมัยนู้นนะแต่ว่าพอมาวันนี้เนี่ยเกมมันเปลี่ยนคือมันเป็นภาพที่ตลาดปรับตัวลงแรงมากนะครับตลาดก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันตีกรอบกันลงมาแล้วกันพยายามขยับตัว ceiling กับฟลอร์ให้มันแคบลงนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่เพิ่งรายงานข่าวมาก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนนะครับ ceiling กับฟลอร์ให้แคบลงเป็นบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุยกันตั้งแต่เช้าแล้วก็คือว่าตลาดก็พยายามจะเปลี่ยนเรื่องของเกณฑ์ Circuit Breaker นะครับคือวันนี้นะครับ Circuit Breaker ด่านแรกนะก็คือลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ล่าสุดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นลักษณะที่พยายามที่จะชะลอการปรับตัวลงแล้วกันให้มันลงได้ช้าลงนะครับก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นบวกเล็กๆสำหรับตลาดหุ้นนะคือเอาจริงๆว่าเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้ตลาดหุ้นมันดีดตัวขึ้นนะแต่มันเป็นเหมือนลักษณะว่าชะลอให้การลงของเซ็ตเนี่ยมันชะลอลงไม่ได้ลงเร็วมากเกินไปนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่พูดคุยกันเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนก็คือเรื่องของกองทุนพยุงหุ้นนะครับก็เห็นตามข่าวล่าสุดเขาบอกว่าจะคุยกันวันจันทร์หน้านะครับซึ่งกองทุนพยุงหุ้นเราก็เคยมีแล้วนะสมัยปี สี่สิบ นะครับตอนนั้นเป็นไซส์ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทแต่ว่าในปีนี้เนี่ยผมว่าหนังมันคนละม้วนนะเพราะว่า Market Cap หุ้นบ้านเราวันนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ นะครับล้านล้านบาทนะครับเพราะงั้นเอากองทุนหุ้นไซส์เท่าไหร่ล่ะถึงจะพอพยุงได้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาตรงๆก็คงไปคาดหวังอะไรกับกองทุนพยุงหุ้นได้นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเกณฑ์ในเรื่องของการปรับ ceiling กับ floor ลงมาจาก สามสิบ ลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการปรับ Circuit Breaker จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยให้การปรับตัวลงของดัชนีเนี่ยมันลงได้ช้าลงนะครับซึ่งถ้าเกิดไปรวมกับเกมเมื่อตอนวันศุกร์ตอนบ่ายใช่ไหมที่ว่าเปลี่ยนเรื่องของการทำ short sell การทำ เอส บี แอล ที่ห้ามปาที่ bid แต่ต้องไปวางที่ฝั่ง offer เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับเท่าที่สังเกตดูนะมูลค่าการ short sell เนี่ยลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะจากช่วงนั้นนะ short sell กันวันละประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ล้านเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณวันละประมาณ สองพัน ล้านละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเหมือนพยายามช่วยนะครับให้ตลาดหุ้นนะนะมันลงได้ช้าลงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเล็กๆแล้วล่ะนะครับ ส่วนตอนบ่ายนะครับก็มีข่าวออกมาจากครม.นะครับอนุมัติตามศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดเมื่อวานนี้ที่คุณวิษณุนะฮะเครืองามที่มาอธิบายในตอนภาคบ่ายนะครับสุดท้ายครม.ก็ก็อนุมัติตามที่เสนอมานะครับคอนเซปต์หลักๆที่นะครับในในเชิงของภาคปฏิบัติที่เอามาคุยกันก็คือเรื่องของการปิดนะครับสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับโรงเรียนรัฐนะครับโรงเรียนเอกชนรวมถึงโรงเรียนกวดวิชานะครับปิดสถานศึกษาไม่พอแล้วนะครับก็จะปิดตัวของผับบาร์โรงหนังสนามมวยนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นการปิดทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับเพื่อรอดูว่าเชื้อมันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็อย่างน้อยก็เป็นการตัดการระบาดนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะทำมาต้องนานแล้วนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขก็มาอธิบายซึ่งมาตรการอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการนะครับควบคุมนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับที่เป็นประเทศที่เป็นมีพื้นที่ระบาดก็เขาบอกว่าคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยจะต้องถูกคุมตัวนะครับเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับเพื่อดูอาการซึ่งนะฮะอธิบายง่ายๆคือว่ามาตรการของทางสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยสรุปง่ายๆเลยคือว่ายังไม่ปิดประเทศนะเออยังไม่ปิดประเทศนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเรารวมอ่ามาตรการต่างๆที่ครม.บอกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นปิดสถานศึกษาโรงหนังสนามมวยนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นมาตรการที่เอาจริงๆนะมันก็คือมันยังไปไม่สุดอ่ะนะครับคือถ้าไปให้สุดเนี่ยนะมันจะต้องแบบปิดประเทศไปเลยนะครับโอเคละอย่างน้อยผมว่าวันนี้นะถ้าเกิดว่าให้เป็นแต้มสิบแต้มนะครับก็ถือว่าเราก็ มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะสิบแต้มเนี่ยเอาไปสักประมาณสัก เจ็ดแปด แต้มแล้วกันนะครับเหลืออีกเพียงแค่สองแต้มคือถ้าเกิดปิดประเทศให้มันสุดๆจริงๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจะน่าจะสร้างความ happy ให้กับตลาดมากขึ้นนะครับสังเกตดูพอครม.ประกาศเกณฑ์นี้ออกมาเนี่ยถ้าจะไม่ผิดประมาณช่วงประมาณสักบ่ายสามเนี่ยก็สังเกตดูตลาดก็ถือว่าตอบรับโอเคนะคือไม่ได้ตอบรับในเชิงลบไงคือตอนแรกคนก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าครม.สั่งปิดพวกเหล่านี้นะฮะสิบสี่วันเนี่ยตลาดจะถูก panic เทลงมาเนี่ยผมดูอย่างหุ้นอย่างสปาเองเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวลงนะครับตัวของเมเจอร์ซึ่งเป็นโรงหนังก็ไม่ได้ปรับตัวลงแรงอันนี้มันเป็นการสะท้อนว่ามันก็มันสะท้อนรอข่าวนี้แหละคือทุกคนเนี่ยลงมารอให้ปิดอยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นพอข่าวมันออกมาเนี่ยสังเกตดูตลาดหุ้นก็ไม่ได้เทลงนะครับกลับแกว่งตัวออกข้างไปด้วยซ้ำไปกลับเสียดายเลยคือถ้าเกิดว่าปิดประเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเผลอๆตลาดหุ้นอาจจะ rebound เด้งปิดบวกสวยๆก็ได้นะครับแต่น้อยนะไม่เป็นไรนะอย่างน้อยมาช้านะก็ยังดีกว่าไม่มานะครับส่วนอีก part หนึ่งนะครับก็คือข่าวของต่างประเทศนะครับซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นข่าวร้ายนะบางคนอาจจะไม่รู้สึกขนาดนั้นข่าวก็คือว่านะครับประธานาธิบดีทรัมป์นะมีการคอมเมนต์ในลักษณะว่าเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ยมันคงจะแย่ไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับ keyword สำคัญคือเดือนสิงหาคมสิงหาคมน่ะคือไตรมาสอะไรครับมันคือไตรมาสสามถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ จี ดี พี ไตรมาสสี่บ้านเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเริ่มออกอาการแย่ๆแล้วนะครับพอไตรมาสหนึ่งนะอาการมันก็เริ่มเริ่มมาใช่ไหมเรื่องของโคโรนาไวรัสท่องเที่ยวเริ่มมีปัญหานะครับทุกคนก็คิดกันว่าไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่หนักที่สุดนะครับซึ่งอันนี้มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่พอประเด็นคุณทรัมป์บอกว่านะครับสหรัฐเองเนี่ยอาจจะแย่กันไปจนถึงเดือนสิงหา นั่นหมายความว่านะครับสหรัฐเองเนี่ยซึ่งหนึ่งก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของบ้านเราไตรมาสสามเขาก็ยังไม่พร้อมนะครับส่วนประเทศจีนเองเนี่ยเพิ่งเริ่มจะผงกหัวได้แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าสหรัฐกับจีนเองก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญซึ่งกันและกันนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะเห็นคู่ค้านะครับหรือคนที่เรียกว่าเป็นผู้บริโภคหลักของโลกเราอย่างจีนกับสหรัฐเนี่ยจะฟื้นตัวแรงๆในไตรมาสสามอ่ะดูท่าทางจะเป็นไปไม่ได้นั่นหมายความว่านะครับคอมเมนต์ของคุณทรัมป์เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นการบอกประเทศเราทางอ้อมว่าตอนนี้ประเทศเราน่ะนะครับในเชิงของเศรษฐกิจนะคงจะหมดโอกาสนะครับฟื้นตัวแบบ V shape ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นฟื้นตัวนะยังคงเหลืออีกสามรูปแบบนะครับอันที่สองก็คือตัวของ U shape W shape หรือว่า L shape นะครับซึ่งอย่างที่คุยกันใน episode เมื่อวานนะการฟื้นตัวแบบ U shape หรือว่า W shape เนี่ยต้องใช้สรรพกำลังนะความสามารถของรัฐบาลของความเก่งภายในประเทศเรานะถึงจะฝ่าฟันตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ข่าวร้ายของเราคือว่าโอกาสที่จะเห็น V shape นะไตรมาสสองเป็น bottom และไตรมาสสามวิ่งขึ้นเร็วๆนะคงจะหมดไปแล้วสำหรับในภาคเศรษฐกิจนะครับแต่สำหรับตลาดทุนก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับต้องไม่ลืมว่าตลาดหุ้นเราวันนี้นะครับคือนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเรื่องของ sentiment จิตวิทยาการลงทุนนะตอนนี้มันมีผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีมากๆนะครับอย่างที่บอกคือว่าไอเดียสำคัญของรอบนี้นะครับอย่างที่บอกคือต้องเอาความเชื่อมั่นของประชาชนกลับมาให้ได้นะครับซึ่งความเชื่อมั่นของประชาชนน่ะมันไม่ได้เรื่องของเศรษฐกิจละมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตในเรื่องของวัคซีนต่างๆที่จะสามารถเอามาใช้ได้รวดเร็วได้ขนาดไหนนะเรื่องของการควบคุมการติดต่อจะทำได้ดีขนาดไหนซึ่งอันนี้ยังคงเป็นประเด็นหลักที่ตลาดหุ้นจะฟื้นไม่ฟื้นนะคือย้ำอีกทีนะตลาดหุ้นรอบนี้จะฟื้นช้าฟื้นเร็วเนี่ยอยู่ที่เรื่องของมนุษย์เรื่องของความเชื่อมั่นไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของตัวเลข จี ดี พี นะครับเรื่องตัวเลข จี ดี พี เป็นเรื่องลำดับถัดๆไปซึ่งอย่างที่บอกคือ จี ดี พี ถ้าเราจะเห็น V shape ตอนนี้หมดโอกาสแล้วต้องไปลุ้นการฟื้นตัวแบบ U shape W shape ช่วงของไตรมาสสามไตรมาสสี่ไปอันนี้คือเรื่องของเศรษฐกิจแต่ในเรื่องของตลาดหุ้นนะครับคือเรื่องของความมั่นใจความเชื่อมั่นนะครับซึ่งความเชื่อมั่นมันจะเกิดจากอะไรจากเรื่องของการที่ควบคุมการติดต่อได้เรื่องของการมีวัคซีนเข้ามาแก้ไขเพราะงั้นอาจจะพูดได้ว่าในภาคเศรษฐกิจอาจจะดูหมดหวังนะครับแต่ในภาคของตลาดหุ้นก็ยังไม่ถึงกับหมดหวังซะทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเหลี่ยมมุมมันเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนระยะยาวนะก็ยังคงสามารถรอต่อไปได้นะไม่เป็นไรนะครับส่วนนักลงทุนระยะสั้นนะครับการที่ SET เนี่ยสวิงอยู่ในกรอบที่เรามองไว้คือ หนึ่งหนึ่งหกสี่ กรอบบนด้านล่างคือ เก้าหกเก้าเนี่ยก็ยังคงสามารถเทรดในกรอบได้นะแต่เพียงแต่ว่าคุมปริมาณเงินหน่อยละกันอย่าเพิ่งใส่ไปเข้าไปเต็มตัวนะครับ มาดูหน้าหุ้นกันบ้างนะครับสามตัวที่ดันตลาดวันนี้ก็จะมีตัวของแมคโครนะครับบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากความคาดหวังว่าช่วงนี้คนไปตุนสินค้าเหลือเกินยอดขายก็น่าจะดีขึ้นนะครับตัวที่สองก็จะเป็นปูนใหญ่นะก็ rebound บ้างนะบวกมา สองเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะต้องจับตาดูเหมือนกันนะว่าเพราะว่าปูนใหญ่เองนะก็เป็นหุ้นที่เป็นตัวแทนของต่างชาตินะอันนี้ฝากจับตาดูด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เรายังเห็นปูนใหญ่ฟื้นตัวได้ต่อนะผมว่าเราอาจจะเริ่มมีความหวังนะตามตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวที่สามนะครับคือบริษัทชื่อแปลกๆนะเครือไทยโฮลดิ้งนะครับตัวย่อคือ เอส อี จี นะครับ ตัวนี้วันนี้ซิลลิ่งเลยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เข้าไปดูอ๋อมันคือแม่นะครับของบริษัทอาคเนย์ประกันภัยนี่เองนะครับ ก็คงจะได้ประโยชน์เรื่องของการขายประกันโคโรนาไวรัสนี่แหละครับ คืนนี้ดูในเชิงจำนวนหุ้นน่ะมันมีจุดที่น่าสนใจคือว่าวันนี้นะครับหลักทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นน่ะมีทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปรับตัวลงมีอยู่ เจ็ดร้อยสิบเก้า ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะมี สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งจริงๆนะการไม่เปลี่ยนแปลงลงนะนะครับอยู่กับที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณละนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นนะครับบวกกับหุ้นที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบหก ตัว ในขณะที่หลักทรัพย์ที่ปรับตัวลงน่ะมีทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้า ตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเราเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือดัชนีปรับตัวลง สิบเอ็ด จุดนะครับ แต่หุ้นนะครับที่ปรับตัวขึ้นรวมกับหุ้นที่ไม่ปรับตัวลงเนี่ยมีมากกว่าหุ้นที่ปรับตัวลงอ่าแปดร้อยสี่สิบหก ต่อ เจ็ดร้อยสิบเก้า อันนี้ผมว่ามันเริ่มมี divergence บางอย่างที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจับตาตัวเลขนี้ต่อนะครับส่วนหน้าหุ้นที่ปรับตัวลงวันนี้ สาม อันดับแรกก็จะมีตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับลงไปครึ่งฟอร์เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ ซี พี เอ็น ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของธนาคารกรุงเทพลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นแบงก์กรุงเทพเนี่ยผมก็ไปไล่ดูแบงก์ตัวอื่นนะคืออาการเหมือนกันหมดเลยนะครับคือจริงๆแบงก์น่ะไม่ได้ลงแบบแรงๆในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเพื่อนสังเกตดูนะมันจะเป็นลักษณะการซึมลงซึมลงซึมลงจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนในภาพของเศรษฐกิจเลยว่าไตรมาสสองเนี่ยน่าจะหมดหวังละไตรมาสสามก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเวลาเด้งก็ไม่เด้งขึ้นนะแต่เวลาลงก็ซึมลงอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นนะครับพฤติกรรมการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยก็เลยมองว่าหุ้นกลุ่มธนาคารยังคงไม่น่าสนใจไปอีกนานๆเลยนะฮะ เอาละครับคราวนี้มาดูในภาพของนักลงทุนกันบ้างนะครับวันนี้นักลงทุนสถาบันนะครับซื้อติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะครับวันนี้ซื้อไปเบาๆนะ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทรวมสามวันเนี่ยซื้อไป หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับวันนี้ขายเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับติดต่อกันเลยนะครับวันนี้ขายไปอีก ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทรวมเก้าวันเนี่ยแกขายไปแล้วถึง สี่หมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทก็ถือว่ายังคงขายอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อสักครู่ผมแอบเข้าไปดูนะครับตอนนี้ อี พี เอส ของตลาดนะครับอยู่ที่ เก้าสิบจุดหก นะครับก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูไหมการปรับตัวลงของ อี พี เอส ของ SET เนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคือยังคงปรับลงอยู่นะแต่ว่าปรับลงแบบในอัตราค่อยๆช้าลงช้าลงละแปลว่าอาจจะเริ่มใกล้จะเห็นจุดต่ำสุดของ อี พี เอส SET แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจอจุดต่ำสุดเมื่อไหร่แรงขายจากนักลงทุนต่างชาติก็น่าจะเบาลงได้แล้วนะครับดังนั้นนะครับสรุปตลาดวันนี้เนี่ยผมว่าถือว่าเป็นตลาดที่ ดูโอเคขึ้นนะครับ คือในแง่ของการข่าวนะเราก็เริ่มมีข่าวดีๆให้ชื่นใจบ้างนะครับ เช่นการเข้ามาควบคุมของตลาดหลักทรัพย์ เพื่อคุมการลงให้มันช้าลงนะครับ เรื่องของคอรอมอเองนะครับ มาตรการต่างๆมาช้านะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ แม้ว่ามาไม่สุดแต่ก็ยังดีที่ทำก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ ส่วนข่าวร้ายมีเรื่องเดียวคือเรื่องของคุณทรัมป์นี่แหละ ที่ทำให้ความคาดหวังการฟื้นตัวแบบ V-shape เนี่ยในเชิงของเศรษฐกิจมันคงจะต้องเลื่อนออกไปนะครับ ก็ต้องไปคาดหวังกับความเก่งภายในของประเทศเราเองแหละว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าในรอบนี้นะครับ ส่วนในภาพของหน้าหุ้นเองเนี่ยก็เริ่มมีอะไรที่น่าสนใจนะจำนวนตัวหลักทรัพย์ที่เริ่มปรับตัวขึ้นน่ะเริ่มมากกว่าที่ปรับตัวลงแล้วนะครับ แล้วก็หุ้นหลายๆตัวเริ่มเริ่มเริ่มมีทรงมากขึ้นนะครับ ส่วนนักลงทุนต่างชาติเองแม้ว่ายังขายอยู่นะครับ แต่เริ่มเห็นสัญญาณการปรับประมาณการ อี พี เอส ของ SET เริ่มปรับลงในอัตราที่ช้าลงละ ก็เริ่มน่าสนใจอยู่เหมือนกัน คราวนี้สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรนะครับ ก็คงยังต้องตามเหมือนเดิมนะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่ของสหรัฐที่ผมให้ไปเป็นตัวหลักให้พวกเราดูกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก นะครับ ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้าใกล้ หนึ่งพัน ละนะครับ วันก่อนหน้าอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขยับเข้ามา หนึ่งพัน ละนะครับ แต่อย่างที่บอกคือต้องไม่ลืมว่ามาตรการของคุณทรัมป์นะครับ เริ่มเข้ามาตอนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็มีมาตรการเพิ่มเติมด้านของสาธารณสุขนะ เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเห็นตัวเลขของสหรัฐมันดีขึ้นน่ะอย่างเร็วก็ยังคงมุมมองเดิมนะ คงจะเป็นประมาณสักปลายสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าปลายสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขสหรัฐยังไม่ดีขึ้นน่ะผมว่าเราก็ยังคงอยู่เฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าสักวันพฤหัสวันศุกร์หรือวันเสาร์ตัวเลขเริ่มคุมได้ไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าเริ่มน่าสนใจนะครับ เพราะงั้นระหว่างนี้นะการเทรดนักเก็งกำไรระยะสั้นนะผมว่ายังคงสามารถเก็งกำไรได้นะกรอบที่มองสำหรับการเล่น swing trade ช่วงนี้ยังเป็นกรอบเดิมคือกรอบบนคือ หนึ่งหนึ่งหกสี่ กรอบล่างคือ เก้าหกเก้า นะครับแล้วก็ให้ตามเรื่องของการติดเชื้อของสหรัฐเป็นสำคัญนะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวนะผมมองว่าความเห็นส่วนตัวนะผมว่าโซนแถวๆนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่น่า cut loss แล้วล่ะนะครับผมกลับมองว่าเป็นโซนที่เริ่มน่าสนใจนะครับเพราะว่าบริเวณต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดนะวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดผมคำนวณแล้วเหลือประมาณสักประมาณสักสิบเท่านิดนิดสิบเอ็ด เท่านะมัน พี อี มันเริ่มต่ำมากแล้วในเรื่องของความถูกความแพงนะเพราะงั้นโซนมามา cut loss กันแถว พี อี SET อยู่แถวสักสิบเท่าสิบเอ็ด เท่าผมว่าไม่น่าใช่ละนะฮะกลับกลายเป็นเป็นโซนที่เตรียมเฝ้าดีกว่าเตรียมที่จะซื้อเพิ่มมากกว่านะครับเพราะว่าหลายๆอย่างนะมันเริ่มไปที่จุด peak และอเมริกาเริ่มคุมเข้มมากขึ้นนะครับประเทศเราเริ่มมีมาตรการทางสาธารณสุขที่เริ่มคุมเข้มมากขึ้นผมว่าเรากำลังใกล้ที่จะถึงจุด peak ของด้านสาธารณสุขแล้วล่ะนะครับก็เตรียมตัวดีกว่านะครับไม่ใช่จุด cut loss นะเป็นจุดที่เตรียมซื้อเพิ่มเสียมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขอะไรที่มันเข้าล็อกจริงๆนะยังไงเพื่อนๆตามตลาดวายพอดแคสต์แล้วกันผมจะมากระตุกแขนแล้วว่าเฮ้ยลุยได้แล้วนะยังไงก็เตรียมตัวแล้วกันแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะช่วงนี้นะอย่าเพิ่งหนีตลาดนะเฝ้าตลาดไปเรื่อยๆนะครับฟังตลาดวายทุกเย็นโอกาสเนี่ยมันจะมาให้กับคนที่เตรียมตัวเสมอนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็คงจะครบถ้วนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับ อยากให้กำลังใจนะครับ ก็สามารถทำได้ สาม ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง คือการบริจาคหรือว่า Donate นะครับ ดูได้บนหน้าจอ YouTube นะครับ สอง นะครับ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ ตลาดวายพอดแคสต์บน YouTube นะครับ หรือกดไลค์ที่แฟนเพจน้าแดงคุยกับนักลงทุนนะครับ หรืออันที่สามนะครับ จะแนะนำหรือว่าแชร์รายการนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณก็ได้ ก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ